สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง
การเกิดลมค่ะ เด็กๆเคยเห็นลมกันไหมคะเราจะสังเกตได้นะคะว่าบริเวณไหนมีลมก็คือ ให้เราสังเกตว่ามีการเคลื่อนไหวของใบไม้หรือว่าสิ่งรอบๆตัวเราเนี่ยมีการเคลื่อนไหวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าลมคืออะไรนะคะลมคืออากาศที่เคลื่อนที่จากบริเวณหนึ่งไปยังอีกบริเวณหนึ่ง ซึ่งเกิดจากอุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาในแต่ละวันแต่ละสถานที่ค่ะ แล้วเด็กๆเคยคิดไหมนะว่าลมเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ เด็กๆเคยสังเกตไหมว่าลมมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าลมนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในภาพนี้กันนะคะ เด็กๆสังเกตไหมว่าด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีพระอาทิตย์อยู่นั่นเอง ซึ่งพระอาทิตย์เนี่ยนะคะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อุณหภูมินั้นแตกต่างกันนะคะ ในบริเวณที่มีฝั่งที่มีดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะ ก็คืออุณหภูมิเนี่ยจะสูง อากาศร้อนเนี่ยนะคะก็จะลอยตัวสูงขึ้น ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ฝั่งขวามือในภาพนะคะ ก็จะเป็นที่ที่ค่อนข้างห่างจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ อุณหภูมิบริเวณตรงนี้ก็คือจะเป็นอุณหภูมิที่ต่ำนะคะ อากาศเย็นเนี่ยลอยตัวต่ำลงและเคลื่อนที่เข้าแทนที่อุณหภูมิที่สูงนั่นเองนะคะ เมื่ออากาศเกิดการเคลื่อนที่ อากาศที่เคลื่อนที่นั่นเองก็คือ ลมนั่นเองนะคะ อากาศที่เคลื่อนที่ก็คือลมหรือลมก็คืออากาศที่เคลื่อนที่นั่นเองค่ะ จากภาพที่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะก็คือ ลมเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศ2บริเวณที่มีอุณหภูมิแตกต่างกัน โดยอากาศบริเวณที่อุณหภูมิสูงจะลอยตัวสูงขึ้น ส่วนอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำจะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ทำให้เกิดลมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประเภทของลมกันนะคะ ลมเนี่ยจะมีอยู่2ประเภทคือ ลมประจำเวลาและลมมรสุมค่ะ เรามาดูลมประจำเวลากันนะคะ เป็นลมที่เกิดขึ้นชายฝั่งทะเลทุกวัน คือลมบกและลมทะเลค่ะ ลมทะเลนะคะจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันพัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง ส่วนลมบกนั้นจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนพัดจากฝั่งออกสู่ทะเลค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ภาพประกอบกันเลยนะคะ ลมบก ลมทะเล ลมทะเลจะพัดจากทะเลเข้าสู่ชายฝั่งและเกิดขึ้นในเวลากลางวันค่ะ บริเวณที่มีอากาศร้อนจะมีอุณหภูมิที่สูง อากาศร้อนลอยตัวขึ้น บริเวณที่มีอากาศเย็นอุณหภูมิจะต่ำทำให้อากาศ เย็นนะคะลอยเข้าแทนที่อากาศร้อนนั่นเองทำให้เกิดลมทะเลนั่นเองค่ะ เมื่อถึงเวลากลางคืนนะคะทำให้เกิดลมบก ลมบกจะพัดจากชายฝั่งออกสู่ทะเลค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ บริเวณทะเลเนี่ยจะมีอากาศที่ร้อนทำให้อุณหภูมิสูงและลอยตัวขึ้น ส่วนบริเวณชายฝั่งนะคะ จะมีอากาศเย็นและลอยตัวต่ำลงนะคะทำให้อากาศจากบกเนี่ยนะคะ พัดเข้าแทนที่อากาศที่อยู่ในทะเลทำให้เกิดลมบกนั่นเองค่ะดูลมอีกประเภทหนึ่งกันนะคะ ก็คือลมมรสุมค่ะ เป็นลมที่พัดตามฤดูกาลเกิดจากความแตกต่างกันของอุณหภูมิระหว่างพื้นดินและมหาสมุทร มรสุมที่พบในประเทศไทยมากที่สุดคือ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ซึ่งลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เป็นลมมรสุมที่จะเกิดในช่วงฤดูหนาวอากาศค่อนข้างเย็นนะคะทำให้มีฝนตกบริเวณชายฝั่งทะเลเท่านั้นนะคะ ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ เป็นลมมรสุมที่เกิดในช่วงฤดูฝนนะคะทำให้กระแสลมเนี่ย พัดพาความชื้นจากทะเลเข้าสู่พื้นดิน จึงทำให้มีฝนตกชุกชุมนั่นเอง โดยเฉพาะชายฝั่งทะเลและเทือกเขาที่รับลมนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทเรียนในวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเกิดลมนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดแล้วก็หมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ ในเรื่องของประโยชน์ของลมนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ การเกิดลมค่ะ เด็กๆเคยเห็นลมกันไหมคะเราจะสังเกตได้นะคะว่าบริเวณไหนมีลมก็คือ ให้เราสังเกตว่ามีการเคลื่อนไหวของใบไม้หรือว่าสิ่งรอบๆตัวเราเนี่ยมีการเคลื่อนไหวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าลมคืออะไรนะคะลมคืออากาศที่เคลื่อนที่จากบริเวณหนึ่งไปยังอีกบริเวณหนึ่งซึ่งเกิดจากอุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาในแต่ละวันแต่ละสถานที่ค่ะ แล้วเด็กๆเคยคิดไหมนะว่าลมเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ เด็กๆเคยสังเกตไหมว่าลมมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าลมนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในภาพนี้กันนะคะ เด็กๆสังเกตไหมว่าด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีพระอาทิตย์อยู่นั่นเอง ซึ่งพระอาทิตย์เนี่ยนะคะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อุณหภูมินั้นแตกต่างกันนะคะ ในบริเวณที่มีฝั่งที่มีดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะ ก็คืออุณหภูมิเนี่ยจะสูง อากาศร้อนเนี่ยนะคะก็จะลอยตัวสูงขึ้น ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ฝั่งขวามือในภาพนะคะ ก็จะเป็นที่ที่ค่อนข้างห่างจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ อุณหภูมิบริเวณตรงนี้ก็คือจะเป็นอุณหภูมิที่ต่ำนะคะ อากาศเย็นเนี่ยลอยตัวต่ำลงและเคลื่อนที่เข้าแทนที่อุณหภูมิที่สูงนั่นเองนะคะ เมื่ออากาศเกิดการเคลื่อนที่ อากาศที่เคลื่อนที่นั่นเองก็คือ ลมนั่นเองนะคะ อากาศที่เคลื่อนที่ก็คือลมหรือลมก็คืออากาศที่เคลื่อนที่นั่นเองค่ะ จากภาพที่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือลมเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศ2บริเวณที่มีอุณหภูมิแตกต่างกัน โดยอากาศบริเวณที่อุณหภูมิสูงจะลอยตัวสูงขึ้น ส่วนอากาศบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำจะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ทำให้เกิดลมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประเภทของลมกันนะคะ ลมเนี่ยจะมีอยู่2ประเภทคือลมประจำเวลาและลมมรสุมค่ะ เรามาดูลมประจำเวลากันนะคะ เป็นลมที่เกิดขึ้นชายฝั่งทะเลทุกวัน คือลมบกและลมทะเลค่ะ ลมทะเลนะคะจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันพัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง ส่วนลมบกนั้นจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนพัดจากฝั่งออกสู่ทะเลค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ภาพประกอบกันเลยนะคะ ลมบก ลมทะเล ลมทะเลจะพัดจากทะเลเข้าสู่ชายฝั่งและเกิดขึ้นในเวลากลางวันค่ะ บริเวณที่มีอากาศร้อนจะมีอุณหภูมิที่สูง อากาศร้อนลอยตัวขึ้น บริเวณที่มีอากาศเย็นอุณหภูมิจะต่ำทำให้อากาศ เย็นนะคะ ลอยเข้าแทนที่อากาศร้อนนั่นเองทำให้เกิดลมทะเลนั่นเองค่ะ เมื่อถึงเวลากลางคืนนะคะทำให้เกิดลมบก ลมบกจะพัดจากชายฝั่งออกสู่ทะเลค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ บริเวณทะเลเนี่ยจะมีอากาศที่ร้อนทำให้อุณหภูมิสูงและลอยตัวขึ้น ส่วนบริเวณชายฝั่งนะคะ จะมีอากาศเย็นและลอยตัวต่ำลงนะคะทำให้อากาศจากบกเนี่ยนะคะ พัดเข้าแทนที่อากาศที่อยู่ในทะเลทำให้เกิดลมบกนั่นเองค่ะดูลมอีกประเภทหนึ่งกันนะคะ ก็คือลมมรสุมค่ะ เป็นลมที่พัดตามฤดูกาลเกิดจากความแตกต่างกันของอุณหภูมิระหว่างพื้นดินและมหาสมุทร มรสุมที่พบในประเทศไทยมากที่สุดคือ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ซึ่งลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เป็นลมมรสุมที่จะเกิดในช่วงฤดูหนาวอากาศค่อนข้างเย็นนะคะทำให้มีฝนตกบริเวณชายฝั่งทะเลเท่านั้นนะคะ ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ เป็นลมมรสุมที่เกิดในช่วงฤดูฝนนะคะทำให้กระแสลมเนี่ย พัดพาความชื้นจากทะเลเข้าสู่พื้นดิน จึงทำให้มีฝนตกชุกชุมนั่นเอง โดยเฉพาะชายฝั่งทะเลและเทือกเขาที่รับลมนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทเรียนในวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเกิดลมนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดแล้วก็หมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ ในเรื่องของประโยชน์ของลมนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ